สวัสดีครับ ปรวรรต ชาแนลครับ มื้อนี้สิพาลูกสาวไปทำบุญวัดอยู่วัดครับ วัดบ้านหนองกบเฮาใกล้ๆ นี่แหละครับ พาไปเลี้ยงปลานำครับ ไปเบิ่งปลาธรรมชาติ พระอาจารย์เพิ่นเลี้ยงไว้ครับ แวะซื้อน้ำครับ แป๊บหนึ่ง ได้น้ำแล้วครับ อาหารปลาก็ได้ ได้โออิชิพร้อม ไปครับ เรากำลังสิเข้าไปในวัด
รถไฟนั่นสิ อันนี้ว่า
สงสัยจะมาพ้อกันกับพี่น้องครับ ถึงวัดแล้วครับ นี่ครับ เพิ่นกำลังปั้นพญานาคเก้าหัวครับ ยังบ่เสร็จเลย ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เพิ่นกำลังลงสี นี่ครับ ช่างเพิ่นกำลังลงสีครับ คือสิเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละ
มาตื่น
โตแค่เลยครับ
พ่อแล่นนำสายมันเร็ว
หลังจากให้พระอาจารย์เพิ่นรดน้ำมนต์ให้แล้ว เราก็จะไปให้อาหารปลาครับ มีศาลาทรงไทยครับ แบบงามเลย ท่าลง ครับกุฏิ หลวงปู่ครับ หลวงปู่เฮ็ดถ่านพร้อมครับ มีถ่านถัง 200 ลิตรครับ เนาะ
โอ้ยปลา
ครับ
อย่าใส่แบบอัน
ปลาธรรมชาติครับ
แบบ
แต่ว่ามันมาอยู่ในหน้าวัด
ยาวๆอีหยังหมาสิเห่าว่าซั่น
ใส่หยังหยัง
เสือยัง
ตะกี้คือ ปลาบ่ม่วงยายมาก
ครับ
อืม จ้ะลูก
โยนไปไกลๆพู้น
อืม
พอดีเราขอพาลูกไปปล่อยผู้ใดมื้ออื่นนี่เอาเด้อคิดปีใหม่ บ่วันแล้วไปซื้ออยู่หม่องน้องเขาโลด คือปล่อยปลาสามคนมัน ไงเด้
ตะกี้เฮามาตัวน้อยๆเนาะ
นี่แล้ว ตัว3-4 โลพุ่นน่ะ
โอ้ย แสดงว่าสิพ่อมาขาย
มึงที่หลาเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
อีหยังซั่นน่ะอยู่พู้น
เบิ่งเนี่ย
งู
ใส่เหี่ยวนี่
นั่นๆๆบ่อนใหญ่ๆอยู่พู้น นั่น อยู่ไกลๆพู้น
ใช่ละมันอยู่ใช่ละงู
อืม
นี่ล่ะ
เห็นบ่
สาก็ม่วนคือกันครับ
เกลืองูน่ะ
สวยสวยสวย
ปีกเนาะ
หลายแฮง
สวัสดีค่ะที่แม่
ยามเวลาน้ำมาคือบ่ไป
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแน่เนาะ
สวัสดีค่ะ
เอามาเพิ่มปลาสอน
เอาลงบ่
ทำก็ปลาสอนโม่ คนจึงยึดของขึ้น
นี่ดิ นี่ไงเยอะแยะเลย
ธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
บ่เป็น
อยู่ที่ไหนอยู่ไป ที่ไหนอยู่ไป
ออกแม่แพ้ลูกถ้าเราออกแม่แพ้ลูกก็สิบ่
มีคนอยู่โรงเรียนแฟนค่ะ
อย่าพาหลายมันเอ้ยเบิ่งจะต้อง
อืม
ลูกก่อนมันจะไปเก็บ
มันมาแย่งกันสิคนเดียว
พ่อพ่อแขนหลาย
อัน
อยู่ใต้สะพานครับสะพานไอ้
ตักนี่เด้แม่ตักปลาอยู่นี่แล้วก็ปล่อย
อยู่เขื่อนเขาเอา ใส่ถุงมาให้ยายขายมีแต่ตัวซ้ำนี่เนาะ
พ่อบอกว่าปลานิ่น
ฟัง
เพิ่นบอกว่าให้มัน
โอ้ยปลาหางแดงบ่เบิ่งที่อยู่ดีบ่คิดว่าสิใหญ่ปานนี้
ว่าท่านได้ด่างบาปปลานิ่นปลานิ่นน่ะก็กินได้แม่นบ่
แต่กี้เฮามาในน้ำ
พิกัดวัด สามัคคีธรรมครับหรือว่าวัดบ้านหนองกบ
ปลาธรรมชาติมาเกลือก็มากิน
ซื้อมาถุงหนึ่งโลหนึ่งครับจะเบิดละ
อ่ากินอิ่มๆเลย
เฮ้ย วานใส่หัว
ผู้เสื้อเหลืองนี่มักแรงครับ
เห็นงูด้วย
ปล่อยยามมื้อเช้า
ปล่อยไปหยังก่อเกิดขึ้น
แม่
ทำบุญให้ปะ
แม่เพิ่นให้ปล่อยยามมื้อเช้ายามแลงก็ได้แม่นบ่
ครับมีเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเถียงน้อยไว้นำ
หาทางไกลบ่ไอ้ถึงก็ต้องนอนคือกันแล้วคนอยากนอน
อยู่ริมน้ำ
บ่ถ้ามันไกลมัน
นี่เป็นคลอง
คันแม่น คันแม่นเรามาตรงกรุงเทพเราก็ต้องนอนนะคันอยากนอน
คลองธรรมชาติครับแต่ว่าอยู่ท้ายวัด
ไม่เศรษฐกิจเลยเขาว่ามันเป็นไอ้อิหยัง แหน่มันก็มันหอมอยู่
เพิ่นกั้นฝายไว้ครับฝั่ง
อิหยัง
สุดๆนี่ครับ
อุ่นซ่า
เฮือนน้อง
กลับแล้วครับ สเตทดองๆเลย เบอร์8หาวแห้งครับ
แต่เรื่องเงินนี่ยอมรับเลยอยู่คัก ได้เยอะนะ
ธรรมดานะ เงินออก
พ่อน่ะเราจะถนอมใส่ตาแม่ล่ะ
ขอบคุณที่รับชม ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ